ม้าอรนภาสมควรหรือไม่ปีนขึ้นโต๊ะอาหาร ปีนขึ้นทำบนโต๊ะอาหาร ม้าอรนภาปีนขึ้นโต๊ะพร้อมเปิดปิดกระโปรงจนเกินงาม ม้าอรนภาชื่อเดิมว่านายพรชัยเป็นพิธีกรนางแบบนักแสดงช่างแต่งหน้าผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม มีชาวเน็ตแห่แชร์คลิปของม้าอรนภาปล่อยอารมณ์สุดจ๊อยเต้นบนโต๊ะเปิดปิดกระโปรงจนทำให้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เช่นว่าอารมณ์แบบห่อหมกขายหมด บ้างก็บอกว่าสภาพลุงแก่ๆแอบขโมยเอาชุดเมียมาใส่เป็นต้น ม้าก็เพิ่งออกมาเผยคลิปและภาพบรรยากาศขณะไปร่วมงานวันเกิดของคนสนิทสุดคึกคักพร้อมแคปชั่นว่า Happy Birthday Air สุดๆไปเลยไม่สุดไม่ใช่ม้าของแท้ต้องขึ้นโต๊ะดึกแล้วลงได้ โดยในคลิปนั้นเล่นเอาแฟนๆฮือฮากันไม่น้อย หลังจากที่เจ้าตัวอยู่ในชุดลายเสือดาวสุดแซ่บจิกส้นสูงปีนโต๊ะเต้นวาดลวดลายเต็มเหนียว พร้อมสะบัดกระโปรงพริ้วไสวจนดาราคนดังแฟนๆต่างคอมเมนต์กันสนั่นว่าสุดมากแม่เห็นแล้วยอมเลยงานนี้เหล่าคนบันเทิงอาทิหน่อยบุษกร ฮายอาภาพรนครสวรรค์เข้ามาคอมเมนต์ถึงคลิปนี้กันเป็นแถว แต่เจ้าตัวไม่วายเจอคนคอมเมนต์แรงว่าอุบาทว์จนต้องตอบกลับทันทีว่าหลาสะกดก็ผิด